ค่ะก็สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาทำความรู้จักกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเย็บเสื้อจุบหม้อบ้านโศกลึกเนาะก่อนอื่นนะคะจะให้ทางผู้ใหญ่สาวนะคะประธานกลุ่มวิสาหกิจเนาะได้เล่าถึงประวัติความเป็นมาแล้วก็ความคิดริเริ่มในการก่อตั้งกลุ่มให้เราฟังหน่อยอะค่ะ
กลุ่มของเราเนี่ยเดิมเลยมันไม่ได้เป็นกลุ่มที่จัดรวมกลุ่มกันมาเพื่อสร้างอาชีพหรือใดๆเลย ปีนั้นเราเจอภาวะน้ำท่วมมากพอฝนตกน้ำท่วม พอน้ำท่วมเราแล้งเราเลยไม่มีอะไรให้ทำมันแล้งมาก เหมือนเราว่างงานเราไม่ได้ทำอะไรกันท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเนี่ย ประกาศให้เสื้อเนินขามเป็นเสื้อประจำจังหวัด แต่ตอนนั้นมันไม่บูมมากเนาะเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วเนาะ แต่ราคาเสื้อราคาสูงมาก เราเองก็อยู่เกินกำลัง พอมีงบมาเนี่ยเราก็อยากเย็บเสื้อเป็น เราอยากใส่เสื้อจุ่มหม้อของเนินขาม ซึ่งอัตราราคาอยู่ที่ 1,000 อัพ เราก็เลยรวมกลุ่มกัน กลุ่มเรามีทั้งหมด 30 คนนะคะ จะเย็บได้เกือบทุกคนเลย เพราะว่าเป็นวัยประมาณ 30 ต้นๆ ยังฝีตาดีเย็บดีอะไรพวกนี้เนาะ ก็เลยไปซื้อผ้ามา แถวบ้านเรานี่แหละผ้าเนินขามบ้างผ้าทุ่งนาสวนบ้าง แล้วเราก็เอามาตัดเป็นตัว ให้ลูกให้หลานใส่ก่อน แล้วบางคนทำดีมีคนซื้อต่อ ไม่ได้ตั้งใจทำขายนะคะ ตอนแรกเลยคือเขามาซื้อต่อไอ้ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 มันก็เริ่มสวยด้วย แล้วที่แน่คือมันมีคนมาถามซื้อ ทำให้เราได้ขาย แล้วเราก็ขอกับ ศูนย์สตรีนนท์นี่แหละ อีกรอบหนึ่งเป็น ทอผ้าพื้นทอเองเย็บเองแล้วก็จำหน่ายในระยะต่อมา การบริหารจัดการก็เรามีคณะกรรมการ5 คนนะคะ5 คน แล้วก็จะมีประธานโดยผู้ใหญ่เองนะคะเลขาเหรัญยิก ก็เป็นสมาชิกในกลุ่มนะคะเลขาก็ เป็นน้องซึ่งตัวนี้ทำ QC ด้วยนะคะ เป็นรองประธานก็จะเป็น พี่นอมนะคะเป็นเหมือนครูแล้วก็คนควบคุมการผลิตในการทอผ้าพื้นนะคะแล้วก็มี อีกคนหนึ่งก็จะเป็นแฮทนะคะการเงินด้วยประชาสัมพันธ์ด้วยไปในตัวไปไหนก็ จะ คนนี้ก็จะมีการพูดถึงกลุ่มค่อนข้างบ่อยเพราะว่าคนนี้เป็นอสม.ก็จะออกนอกพื้นที่ก็จะไปโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ด้วยค่ะส่วนการบริหารจัดการดำเนินการกลุ่มเนี่ย เราจะทำเหมือน ระบบเอกชนคือบริหารจัดการเงินคนเดียวแต่มีเงินเป็นตัวตั้งกลมๆสมมุติว่าเรามียอดเงินบริหารจัดการ 50,000 เราก็จะซื้อได้ยืนเท่าไหร่ ได้พุ่งเท่าไหร่ แล้วที่เหลือก็เป็นเงินสดเก็บไว้ พอเหลือเป็นเงินสดเก็บไว้ปุ๊บ สมาชิกกลุ่มมาทอผ้าพอมาทอผ้าเนี่ย ได้ค่าแรงก็เอาเงินสดที่เราเหลือก้อนกลมๆเนี้ยไว้ ก็เอาไปสมมุติว่าทอได้10 เมตรส่งงาน10 เมตร 500 บาทก็มาเบิกเงินตรงนี้ไป ทอเสื้อได้ ปักเสื้อได้2ตัว 1,000 ก็มาเบิกไปตรงนี้ตรงนี้ ทำทุกครั้งเมื่อส่งงานต้องได้ตังค์เพราะทุกคนมาทำเพราะอยากได้ตังค์มาทำงานเอางานแลกเงิน นะคะเพราะทางกลุ่มเราไม่มีปันผล ไม่ทำคือไม่ได้
ต้องทำ
ต้องทำคุณทำคุณได้
สำหรับสินค้าที่กลุ่มจัดจำหน่ายค่ะตอนนี้มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะอยากให้ผู้ใหญ่เนี่ย แนะนำผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแล้วก็ช่องทางในการสั่งซื้อให้หน่อยอะค่ะ
ผ้าพื้นนะคะอันนี้เราได้รับดาวด้วยนะคะ ราคาที่เราจำหน่ายอยู่ก็คือเม็ดละ150 บาทนะคะผ้าพื้นแล้วก็อันที่สองนี่ก็ผ้ามัดหมี่นะคะเม็ดละ เริ่มที่350มี350 500แล้วก็700แล้วแต่หน้าผ้าแล้วก็ลายผ้านะคะสินค้าเราทุกตัวในร้านเนี่ยเราได้มผช.ทุกตัวนะคะ ที่สามก็จะเป็นผ้าขาวม้า5สี ของเราเราไม่ได้ทำ5สีอย่างเดียวนะคะผ้าขาวม้า5สีเนี่ยเราทำสีอื่นด้วย ผ้าขาวม้า5สีบ้านเราเวียงบ้านอัตลักษณ์บ้านเนินขามก็คือ5สีเหลืองเหลืองแดงเขียวดำขาวนะคะแต่เราทำสีอื่นด้วยมีสีส้มสี เป็นตาสก๊อตเป็นตาหมักลุกอะไรพวกนี้ด้วย สามารถเอาไปตัดเสื้อได้สวยๆนะคะ ที่ผืนสนนราคาเริ่มที่250 บาท250ถึง300 350มีแล้วแต่หน้าผ้าความยาวผ้านะคะกระเป๋าผ้า DIY ถุงผ้าเรามีขายนะคะ ถุงผ้ากระเป๋าผ้ากระเป๋าโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้ค่ะเริ่มต้นที่35 บาท นะคะช่องทางในการติดต่อของกลุ่มก็มีเบอร์เลยนะคะเบอร์ผู้ใหญ่เลย 0871984929 นะคะอีกช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook นะคะเรามีหน้าเพจด้วยนะคะผกาพันธ์เสื้อจุบหม้อ และผ้าทอ add ไลน์เบอร์โทรศัพท์ของผู้ใหญ่ได้เลยเหมือนกัน แนวทางพัฒนานะคะเราก็จะพัฒนาคุณภาพสินค้าให้ดีขึ้นเรื่อยๆเสื้อผ้าเราต้องผลิตแนวไหนให้มันร่วมสมัยมากขึ้น สีสันเข้ากับกระแสสังคมเราจะไปขายข้างนอก นะคะไปให้กับกลุ่มคนวัยทำงานคนทำงานข้างนอก ก็อยากจะมีลูกค้าใน จังหวัดอื่นอยากส่งขาย ในเพจ ดังๆเราจะมีเพจของเราเองหรือ มีหน้าร้านแล้วเราอยากให้คนมาเลือกซื้อของเราที่ร้าน สมาชิกมีรายได้นะคะรายได้ชัดเจนเลย
หลักๆเลยเนาะ
เดือนละ 4,000 แน่ๆส่วนลดรายจ่ายแน่ๆคือลูกไปโรงเรียนเขาบังคับให้ใช้เสื้อแม่ตัดได้ทุกคนตัดเองไม่ต้องจ้าง อันสุดท้าย ได้รักษาวัฒนธรรมเด็กรุ่นใหม่ได้รู้จักผ้าทอรู้จักผ้ามัดหมี่รู้จักเสื้อจุบหม้อซึ่งตอนปีแรกที่จัดตั้งกลุ่มแล้วตั้งชื่อเสื้อแบบนี้มีแต่คนถาม เสื้อจุบหม้อคืออะไรทั้งที่เป็นคนเนินขามคน คนบ้านเราแท้ๆน้องๆลูกๆหลานๆเนี่ย คนรุ่น20กว่าๆเนี่ยก็มาถามละทำไมเรียกเสื้อจุบหม้อ ซึ่งมันแปลว่าเราพวกเราทิ้งแล้วก็ลืมเลือนมันไปแล้วแต่มันกลับมาอันนี้ภูมิใจมากเลยค่ะ